เรามาวิเคราะห์เส้น มือนี้กันบ้างว่าจะมีหลักทรัพย์ทรัพย์สินได้หรือไม่นะ อันนี้จะเป็นเส้นชีวิต นะแต่สังเกตว่านะเขาโค้งจริงโค้งจริง โค้งมาจริงแต่เกิดอะไรขึ้นคะ เราดูนะเป็นเกาะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากซ้อนกันนะคะ แล้วตรงนี้จะมีได้ไหมอ่ะหลักฐานทรัพย์สินบ้านช่องอ่ะ อุปสรรคใหญ่มากค่ะนะคะก็หมายถึงมีไม่ได้ค่ะนะถึงจะมีแบบเรียกว่าเนินหลักทรัพย์ก็จริงแต่มีอุปสรรคและปัญหาเป็นเกาะอุปสรรคค่ะเพราะฉะนั้นลายมือนี้ไม่สามารถมีหลักฐานที่ดินบ้านหรือทรัพย์สินได้นั่นเอง เรามาดูมือนี้กันนะคะมือนี้เส้นชีวิตนะคะโค้ง นี่เป็นไงนะคะโค้งสวยนะคะ นี่ค่ะก็จะมีหลักฐานทรัพย์สินที่ดินได้หลายแปลงเลยทีเดียวแล้วก็ถ้าลักษณะนี้นะอยู่ติดถนนจะดีมาก ลักษณะพื้นที่ที่ดินอยู่ติดถนนหรือมีถนนด้านหน้านะคะแต่ตรงนี้ก็ลักษณะโค้งๆคล้ายเกาะเหมือนกันนะเกือบจะเป็นเกาะปิดนะคะนั่นหมายถึงว่าถ้า มีคูคลองแอ่งน้ำน่าจะเป็นที่ที่มีคูคลองแอ่งน้ำด้วยนะคะแต่อย่าให้เกาะปิดนะถ้าเกาะปิดเมื่อไหร่นั่นคืออุปสรรคและปัญหาจะเกิดขึ้นที่บริเวณนี้ได้นะคะเจ้าชะตาก็มี พื้นที่หลักฐานทรัพย์สินแบบนี้จริงๆนะคะมีที่ติดถนนแล้วก็มีคูคลองด้วยค่ะลายมือนี้บ้างนะคะจะเห็นว่าเส้นเนินหลักทรัพย์ไม่ได้โอบล้อมสวยนะไม่ได้สวยมากนักแต่จะมีตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ลางๆตรงนี้นะคะแล้วก็ ตรงนี้หายไปเส้นชีวิตหายนะจางเห็นไหมทุกคนก็หมายถึงช่วงชีวิตเนี้ยสุขภาพไม่อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ครรลองชีวิตอาจจะยังไม่ได้มั่นคงมากนะคะ แต่ว่าก็มีลักษณะเกิดขึ้นแบบนี้แต่ไม่ได้เป็นเกาะนั่นก็หมายถึงว่า เจ้าชะตาเนี่ยสามารถสร้างงานได้ด้วยตัวเองสร้างงานบนหลักฐานที่ดินของตนเองตรงนี้อันนี้เป็นเนินสุขเนินครอบครัวนะคะแล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็น หลักฐานที่ดินที่เจ้าชะตาได้มีที่อยู่ที่อาศัยตรงจุดนี้ถ้าไม่ได้โค้งครอบสวยนั่นก็หมายถึงว่าที่ดินผืนนี้อาจจะไม่ใช่เป็นชื่อของเจ้าชะตาอาจจะเป็นของลูกหลานได้แต่เจ้าชะตาก็มีที่อยู่ที่ทำกินค่ะก็เป็นเรื่องของเส้นเนินหลักทรัพย์ที่เราค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆสังเกตจดจำ นะคะแล้วก็ นำไปหาประสบการณ์ในการพยากรณ์เราก็จะสามารถที่จะมีความรู้มากขึ้นนะคะเกี่ยวกับเส้นหลักทรัพย์เนินหลักทรัพย์หลักฐานบ้านช่องถิ่นฐานที่ดินของเจ้าชะตาค่ะ